สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รักและเคารพทุกท่าน ผมศาสตราจารย์ด็อกเตอร์เอพลังจิต สินแสผู้ตั้งศาลดูฮวงจุ้ยและครอบครู ตั้งศาลท้าวเวสสุวรรณให้กระทรวงกลาโหมนะฮะ ก็กราบสวัสดีพี่ชื่อเล่นชื่ออะไรนะฮะ
ชื่อปูค่ะ
เอค่ะ
ชื่อพี่เอ ชื่อพี่ปูนะฮะ
ค่ะ
คนเขาเรียกผมเป็นหมอเทวดานะฮะ ผมไม่ใช่หมอไม่ใช่เทวดา ผมเป็นคนธรรมดา จะทำพิธีอุทิศเจ้ากรรมนายเวรให้พี่ฟรี ดีไหมฮะ
ค่ะ
ค่ะ
เอาล่ะ เดี๋ยวก่อนอื่นผมขออนุญาตพี่เอ
ค่ะ
กับพี่ปู
ค่ะ
นะ ขออนุญาตลงคลิปในโซเชียลเป็นวิทยาทานนะฮะ ขออนุญาตไม่ลบหน้าไม่เบลอหน้าไม่ลบคลิปนี้ออกนะฮะ
ค่ะ
ก็ขอให้ ร่ำรวยเยอะๆเลยนะฮะ อ้าว เป็นไรมา ปวดตรงไหน เจ็บตรงไหน
ปวดขา
ปวดหัวเข่า
ง่ายเลยปวดตรงไหน
ค่ะ
เจ็บตรงไหน
ปวดขานี่แล้วปวดหัวเข่าปวด ข้างหลังเนี่ยปวดขา
โอเค ปวดหมดเลย
ค่ะ
เอาละ เดี๋ยวผมจะเอา
ปวดหมดเลย
นี่ลูกอมหลวงพ่อปาน พระผมทุกองค์ ที่ผมเสกเดียว เพิ่มพลังพุทธคุณได้เต็มที่เลยเนี่ย ปวดอยู่นะ ดูที่จะโล่งไหม เพราะผมเสกอุทิศเจ้ากรรมนายเวรในพระเครื่องวัตถุมงคลผมแล้ว นะฮะ นอกจากนั้นผมเสกยันอายุวัฒนะด้วยนะ ดีไหม
ดี
เสกหลายๆเสกเลยยันเงินล้านยันมหาเศรษฐีผมเสกหลายยันอะยันเงินล้านด้วยยันมหาเศรษฐีด้วย อ้าวลุกเดินเลยพี่ ตัวโล่งไหม ถ้าโล่งเบาลง นะฮะ ก็แสดงว่าพระผมอุทิศเจ้ากรรมนายเวรให้พี่ระดับหนึ่งแล้ว เป็นไง โล่งไหม
ลงค่ะ
0 ถึง 100ดีขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว ความโล่ง
ประมาณ 80%ค่ะ
อ้าว 80% พอก่อน ใช้ได้ไหม 80 โอเค
ได้
มาถอดก่อน เอานั่งเล่นบ้างพี่ นั่งเล่น เอาให้คุณพี่บ้าง คุณพี่ปวดตรงไหน เจ็บตรงไหน
ปวดขาปวดหัวเข่า
นั่งก่อนนะพี่นะ นั่งดูเฉยๆก่อนนะ โอเค
ค่ะ
ปวดเข่า
ค่ะ
ปวดจุดเดียวเหรอ
ค่ะ
ปวดตรงไหนไหม ไม่มีละ ปวดเข่า ผมเสก ยันอยู่ที่เจ้ากรรมนายเวรแล้วนะฮะ แล้วก็ยันอายุวัฒนะ ยันเงินล้าน ยันมหาเศรษฐีหลายยันน่ะนะฮะ พี่ลองเดินดู เข่าพี่โล่งไหม เห็นไหมลุกปุ๊บเลย
ดังก๊อกเลย
เข้าที่ไง เข้าที่ ผมขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกองค์ให้มาช่วยพี่แล้วนะ เข้าที่ไหม
ดี
งงไหม งงไหม โล่งไหม
ดีขึ้นเลยค่ะ
ดีขึ้นเลยเห็นไหม 0 ถึง 100 ดีขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์
80
80% นะ วิทยาศาสตร์เห็นไหม พิสูจน์ได้ด้วยวิทยาศาสตร์ แล้วช่วยฟรีใช่ไหมพี่ขออนุญาตหันหน้าไปทางนู้นหน่อย พูดตามผมนะ หันหน้าไปหน่อย โอเค วันนี้เราเพิ่งเจอกันวันแรกถูกต้องไหมพี่
ค่ะ
แล้วผมช่วยฟรีไหม
ช่วยฟรีค่ะ
ฟรีค่ะ
พี่บอกเลยนะ
ค่ะ
อิ่มจัง
อิ่มจัง
จัง
ตังอยู่ครบ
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 สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ